พามาดูเครื่อง ผัดมะเขือพี่น้อง ผัดมะเขือยาวพี่น้อง ผัดมะเขือเนี่ยมันหวานนะพี่น้องนะมะเขือนี่จะหวานพี่น้องนะอ่อนด้วยนะมะเขือเห็นไหม มะเขือเห็นไหมหั่นเล็กๆพี่น้องผัดให้แม่กิน ดูเครื่องปรุงมันนะพี่น้องเป็นพี่โมกจะให้มาดูนะว่าโมกใส่อะไรบ้างอ่ะ ก็จะโขลกพี่น้องก็มี หอมขาวหอมแดงพี่น้องกะปิ กะปิแล้วก็ ใส่ถั่วเน่าไปด้วยพี่น้องใส่ถั่วเน่าไปด้วยนะคะ ใส่ถั่วเน่าโขลกโขลกไว้พี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงใส่แค่นี้พี่น้องไม่เยอะ นี่ มีเท่านี้เอง มีหอมขาวหอมแดงพี่น้องนะมีกะปิถั่วเน่าพี่น้อง ใส่เนี่ย ผัดเขาเรียกว่า ผัดแบบเมืองเมืองนั่นแหละพี่น้องเนี่ยป้าโมกก็แช่น้ำเกลือไว้พี่น้อง ซอยซอยหรือหั่นหั่นแล้วพี่น้องนะมาแช่น้ำเกลือไว้สีจะได้สวยนะคะ นี่เป็นอย่างนี้พี่น้อง นี่อันนี้คือเครื่องปรุงมีแค่นี้พี่น้องแค่นี้แหละเครื่องปรุงผัดมะเขือนะคะพี่น้องเครื่องปรุงผัดมะเขือนะจ๊ะเดี๋ยวเสร็จยังไงล่ะ เดี๋ยวยังไงดูอีกทีนะจ๊ะว่าป้าโมกผัดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องผัดมะเขือพี่น้องผัดมะเขือ เดี๋ยวตักให้ดูหน้าตาพี่น้องตักให้ดูหน้าตานะคะผัดมะเขือเมืองเมืองพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะคะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ คือผัดก็แค่ใส่ตรงนั้นไม่ใส่หมูไม่ใส่ไก่อะไรนะพี่น้องผัดใส่เครื่องที่ ถ้าเกิดใครดูตอนแรกก็เห็นนะพี่น้องว่าป้าโมกใส่อะไรบ้างนะคะ นี่เห็นไหมหน้าตาเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่เห็นไหม น่ากินไหมน่ากินไหมอร่อยอร่อยพี่น้องผัดแบบเนี้ยผัดอย่างนี้ก็สุดยอดแล้ว ผัดมะเขือนะคะพี่น้องชวนกินเนอะ ชวนกินนะคะชวนกินนะคะเนี่ยก็คือผัดมะเขือแบบ เรียบง่ายพี่น้องผัดเรียบง่ายนะคะชวนกินนะคะผัดมะเขือนะคะผัดมะเขือจ้า